มีวิธีตัดต่อง่ายๆได้แบบนี้ครับ
ไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ จึงเข้าไปครับ เพิ่มคลิปที่เราถ่ายมานะครับ คลิปแรกคือคลิปที่เราถ่ายเดินไปแตะขอบฟ้าแบบนี้ครับ จิ้มเข้าไปครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิป Time Lapse นะครับ ที่เราถ่ายเมฆไหลนะครับ เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งครับ เพิ่มเข้าไปสองตัวครับ ตัดส่วนที่ไม่ต้องเริ่มตัดส่วน ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกไปนะครับ เริ่มตัดตรงนี้นะครับ มาที่เครื่องมือแบ่งฉากครับ ลบส่วนหน้าออกครับ เดินไปแล้วก็แตะปึ้งนะครับ แตะตึ้งตึ้งตรงนี้นะครับ ตัดครับ ใช้เครื่องมือตัดแบ่งฉากครับ ครับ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  แล้วเดินถอยมาครับ แค่นี้ครับ ตัดครับ แบ่งฉากครับ ลดส่วนท้ายออกครับ ลบออกไปครับ จับคลิปนี้นะครับ ลงมาข้างล่างครับ เลื่อนมาหาเครื่องมือภาพซ้อนครับ จึงเข้ามาครับ ก็คลิปตัวเล็กก็จะอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ คราวนี้เราก็เจาะฉากหลังนะครับ จิ้มมาที่คลิปด้านล่างเหมือนเดิมครับ มาที่เครื่องมือคัตเอาท์ครับ มาที่ลบพื้นหลังครับ จิ้มเข้าไปครับ ก็ทำการลบพื้นหลังแล้วนะครับเนี่ยพื้นหลังถูกลบแล้วนะครับ ลองเพลย์ดูครับเมฆเริ่มไหลแล้วนะครับ เดี๋ยวขอลบเสียงก่อนครับ จิ้มมาที่คลิปตัวล่างนะครับ มาที่ระดับเสียงลดเสียงลงนะครับ ตัวบนนี่เหมือนกันครับ มาที่ระดับเสียงแล้วก็ลบเสียงออกครับ ลงมาอย่างนี้ติ๊กถูกไปครับ ขอเร่งความเร็วเจ้าเมฆไหลหน่อยนะครับ จิ้มมาที่คลิปเมฆนะครับ แล้วก็มาที่ความเร็วครับ มาที่ปกติครับ แล้วก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับ ให้เมฆไหลมีการไหลแบบเห็นชัดๆว่าไหลครับ ตึงนี่ครับปั๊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 บอ่าสวยงามครับ ขอตัดส่วนท้ายออกครับ แบ่งฉากครับ ลบส่วนท้ายออกครับ จึงเข้าไปครับ จิ้มด้านบนเหมือนกันครับ แบ่งฉากครับ ลบโลโก้ออกครับ ขยายนิดนึงครับ ลบส่วนท้ายออกครับ เสร็จแล้วก็ Export ออกไปครับ
เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เลือกคลิปวิดีโอที่เอามาตัดครับ คลิปนี้ครับ เพิ่มมาหนึ่งตัวครับ เลื่อนมาด้านหลังสุดนะครับ ลบเจ้าตัวโลโก้ออกครับ จิ้มลบเข้าไปครับ ขอเพิ่มสีสันให้กับคลิปวิดีโอสักหน่อยนะครับ จิ้มมาที่คลิปครับ จิ้มมาที่ปรับแก้ครับ ผมขอเพิ่มความอิ่มสีเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มาที่ curve ครับ ปรับความสว่างคลิปขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ปรับไฮไลท์ลงนะครับ ปรับ shadow เอาส่วนของ shadow ขึ้นมานิดหน่อยครับ จิ้มลงมาครับ มาแก้ที่ เอช เอช แอล ตรงนี้นะครับ เพิ่มสีส้มเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วเพิ่มสีน้ำเงินเข้าไปนิดนึงนะครับ ให้มีความเข้มมากขึ้นนะครับ อ่าโอเคแล้วครับ จิ้มถูกลงไปครับนี่เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วมาถึงตำแหน่งนี้นะครับ ตึงใส่เอฟเฟกต์วิดีโอเข้าไปครับ จิ้มมาที่พื้นที่ว่างๆนะครับ มาที่เอฟเฟกต์ครับ มาที่เอฟเฟกต์วิดีโอครับ เลื่อนมาที่แคตตาล็อกธรรมชาตินะครับ จิ้มมาครับ ใส่เอฟเฟกต์นี้เข้าไปครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ เลื่อนมาให้เต็มคลิปครับ ดูภาพที่เกิดขึ้นนะครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ ได้แล้วนะครับ ได้เสียงฟ้าผ่าอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบนี้แล้วครับ จิ้มมาที่เอฟเฟกต์นะครับ มาปรับแก้นะครับ ให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ความเร็วทั้งหลายก็ปรับสติกเกอร์ความซ้อนด้วยนะครับ ปรับแบบนี้เลยครับ ตัวกรองแบบนี้นะครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ เพิ่มเอฟเฟกต์เข้าไปอีกตัวครับ ให้มันดูน่าสนใจมากกว่านี้นะครับ เลื่อนมาให้ตรงตำแหน่งหัวเลยนะครับ มาที่เอฟเฟกต์วิดีโอเหมือนเดิมครับ มาที่ธรรมชาติเหมือนเดิมครับ เลื่อนมาที่ไฟครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ เลื่อนมาให้เต็มเหมือนกันครับ ปืดเลื่อนมาเต็มคลิปเหมือนกันครับ เนี่ยเราจะได้คลิปที่มันดูดุดันแบบนี้แล้วครับ แต่ว่ายังไม่พอใจครับ ไปอีกครับ มาที่เอฟเฟกต์ครับ แล้วมาที่เขย่าครับ ผมอยากจะเขย่ามันนิดนึงนะครับ เลื่อนมาครับ อยู่ที่ตัวแรกเลยแล้วกันนะ กระแสที่เป็นกระแสครับ เขย่าเนี่ยครับ จิ้มเข้าไปครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ เราก็ได้การเขย่าขึ้นมาครับ ให้มันดูแบบสีสันหวือหวาขึ้นมาเลยครับ ปรับแก้นิดนึงนะครับ จิ้มมาที่เอฟเฟกต์เขย่านะครับ มาที่ปรับแก้ครับ เอาแบบไม่ต้องเขย่ามากครับ ปรับความเข้มลงนิดนึงนะครับ ความเร็ว ความเร็วก็ประมาณนี้ครับ อ่า ไม่ต้องเข้มมากครับ ประมาณแบบให้มันเขย่าเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็พอครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ Export ออกไปครับ จิ้มไปที่เสร็จสิ้นครับ เสร็จแล้วเพิ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับ เอาคลิปที่เรา Export ออกไปเมื่อกี้นะครับ เอาเข้ามาครับ ตัวนี้ครับ เข้ามาครับ ลบโลโก้เหมือนเดิมครับ จิ้มมาที่โลโก้ CapCut ลบออกไปก่อนครับ เลื่อนมาที่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ขอใส่เสียงก่อนนะครับ ด้านระหว่างที่เดินไปแบบนี้นะครับ ผมจะใส่เสียงธรรมชาติเข้าไปนะครับ มาที่ระบบเสียงครับ มาที่เอฟเฟกต์ครับ มาที่บรรยากาศ เออบรรยากาศครับ ผมใส่เสียงนกร้องเข้าไปครับ เดินเข้าไปครับ แต่มาถึงตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้ขอตัดเสียงนกร้องเลยครับ จิ้มมาที่คลิปนกร้องนะครับ แบ่งฉากครับ ลบด้านหลังออกครับ จิ้มมาที่คลิปเสียงนะครับ มาที่เครื่องมือเลือนครับ จับเลือนออกสักนิดหน่อยครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ มาถึงตรงนี้นะครับ อยากให้ได้เสียงกระแทกกระทันดังๆครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ จิ้มมาที่เอฟเฟกต์ครับ เอฟเฟกต์เสียงครับ มาที่บรรยากาศนะครับ เอาฟ้าร้องสั้นๆแบบนี้ครับ ตัวนี้ครับ เพิ่มเข้ามาครับ ก็จะได้เสียงฟ้าร้องมาแล้วครับ แล้วก็จับเลื่อนให้มันตรงเป๊ะตำแหน่งพอดีครับ ไม่ตรงครับ เลื่อนดีๆครับ ค่อยๆเลื่อนทีละนิดครับ อ่าโอเคครับ ใส่ เอฟเฟกต์เสียงเพิ่มเติมเข้าไปครับ ตึ้งตรงนี้นะครับ เพิ่มมาที่เอฟเฟกต์เสียงเหมือนเดิมครับ แล้วผมก็เพิ่มเสียงไฟเข้าไปครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาเปลวไฟลุกโชติช่วงครับ นี่ครับเปลวไฟลุกโชติช่วงครับ เลื่อนมาจนถึงท้ายนะครับ ตัดให้ถึงส่วนท้ายของคลิปครับ แบ่งฉากเลยครับ ลบออกไปครับ แล้วจิ้มมาที่คลิปเสียงเหมือนเดิมครับ มาที่เครื่องมือเลือนครับ ค่อยๆขยับมาสักหน่อยครับ สักหนึ่งวินาทีวินาทีนะครับ นี่ครับ ก็จะได้เสียงที่น่าสนใจแบบนี้เลยครับ ยังไม่พอครับ จิ้มมาที่คลิปนี้นะครับ มาที่แอนิเมชันนะครับ อยากให้เขาค่อยๆมืดออกไปครับ จิ้มมาที่ออกครับ แล้วก็เลื่อนมาที่เอฟเฟกต์เลือนหายครับ แล้วก็ปรับความยาวสักหนึ่งวินาทีนะครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ ดูภาพที่เกิดขึ้นครับ Export ไปใช้งานเลยครับ แล้วเราก็ได้คลิปออกมาหน้าตาแบบนี้ครับพิมพ์คอมเมนต์ กดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์เอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับมี